Very cool. In the Thailand foreign. Have foreign. My friend, I need tomato in the Thailand. Tomato. You visit in the my homie. Oh, hello, detail, detail. Hi, my friend. Sis, thank you. Yesterday, no have yellow. Now I show me, yeah, tomato. A lot of, yes. Very nice. Yeah. The big, big. อันนี้ เนี่ย <laughs> Love you, tomato, thank you. Yeah. Tomato me a lot of in the farm. <laughs> Hello, YouTube. Hello, good evening. My name is Bobo Jang. As my mother, me, mother dancing allow. No, no. Go, go, go allow, go away. <laughs> My, yeah, yeah. I know, I know. <laughs> I know, I know, I know. เนี่ย I show me tomato. No, you. Thank you, you comment me. But I look you are different. In the Thailand, dark, dark. สวัสดีค่ะ YouTube. My name is Bobo นะคะ Bobo จังนะคะ วันนี้คุณแม่ไม่อยู่นะคะ คุณแม่ไป dancing นะคะ Tomorrow I video up video for YouTube นะคะ อัปเดตนะคะ พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติแล้วก็ทางไอประเทศนะคะ คือ sorry, I talk with YouTuber now. I Hello people, five people. Today Bobo Jang have tomato now in the farm, the big farm me tomato. Yeah. Today my mother me no lights go the dancing allow. Just Bobo train Bobo as men Bobo. เนี่ย my country name อ๋อ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทั้ง YouTube ทั้ง 30 ท่าน แล้วก็ทาง Facebook นะคะ Yeah โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อันนี้ก็มาโฆษณา โฆษณา Show me, show me, show me tomato สวัสดีค่ะ ทาง YouTube ค่ะ ทั้งเก้าท่านนะคะ อันนี้คือมันนะคะ มัน tomato in Thailand นะคะ อันนี้คือจากสวนเนี่ย จากสวนจริงๆนะคะ อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ทั้งเก้าท่านนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเต็มที่ก็ประลงแป้งก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ซูมกล้องนะคะ ไม่ได้ซูมกล้องนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ the big, the big, the big เลยนะคะ อันนี้สีขาวนะคะทั้งหกท่าน อันนี้สีส้มนะคะ อันนี้สีส้ม อันนี้สีม่วง สีม่วงก็สีนี้นะ นี่ค่ะ สีม่วงจะใหญ่มากเลย เนี่ย <laughs> So beautiful. Yeah, thank you. Tomato meal. Beautiful. Yeah. สวัสดีค่ะ YouTube ทั้งหกท่านนะคะ หกดวงตา Thank you. <laughs> อันนี้ก็จะสวยหน่อยนะคะ อันนี้ถ้าอันนี้นะคะ มันจะยาวเต็มที่อยู่ ถ้าเราแบบทำคูขึ้นสูงอะนะ มันจะยาวอยู่ มันจะใหญ่ตรงนี้นะ ใหญ่มากเลย อันนี้ลงแป้งสุดแล้วนะ อันนี้เต็ม เต็ม อันนี้คือ 30 วัน 30 วัน 30 วันก็จะประมาณนี้ ตังแค่หยังตัง อันนี้ใหญ่มากเลยนะ จะเยอะมากเลย เนี่ย ไม่ได้โกหกนะ ไม่ได้โม้นะ มีอีกนะเนี่ย สวัสดีค่ะ YouTube 14 ท่านนะคะ อันนี้เป็นลูกสาวของคุณแม่ทองแปนนะคะ ไอ son my mother มี my mother ทองแปนพันบุภานะคะ son star โอเค US me <laughs> โอเค thank you you share me โอเคค่ะ thank you very much มากเลยนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ เยอะไหมคะ เยอะไหมคะ แม่ค้านะคะ แม่ค้า แม่ค้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้tomato นะคะ ทางYouTube นะคะโบโบจังนะคะ เพราะว่าปลูกนะคะ มียอดมัน มีออเดอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปอันนี้อยู่ เยอะไหมคะ เยอะมากเลย Thank you you share me. Yeah, because I pass I can share my friend, okay, because in the Facebook me okay clean but no share. <laughs> Love you, you too. Okay, thank you. Yeah. เยอะมากเลย อันนี้ก็ อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่3 โล เนี่ยก็จะมาไว้อย่างเงี้ย อันนี้2 โลนะคะ โอ้สวัสดีค่ะ คุณทาง YouTube อ๋อ thank you ค่ะออดูมโสดมากนะคะ มันน่ากินจังค่ะ อุ้ยขอบคุณมากค่ะ มีออเดอร์ได้นะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ ส่งได้นะคะ ส่งได้ มียอดขายด้วยนะคะ ยอดขายด้วยนะคะพี่ ปลูกเองค่ะ มียาด้วย มีปุ๋ยอะไรทุกอย่างรู้อยู่นะคะ Detail thank you you share me thank you very much โอ้สวัสดีค่ะ น้องสาวคุณไผ่หวาน โอ้เออ คุณไม่หวาน คุณไม่หวาน นี่คุณไม่หวาน พี่โบเอาวันนี้มาฝากนะคะ แต่พี่โบยังไม่ได้ <laughs> ส่งถึงเลย เห็นไหมสวยไหมคะวันนี้มีของมาโชว์นะคะ thank you ค่ะ โอเค I change star for you. Okay, detail. Good night, good night. โอเค <laughs> สวัสดีค่ะ ทาง YouTube นะคะ ทั้ง7ท่านนะคะ อันนี้คือ tomato สีม่วงนะคะ มีออเดอร์ด้วยนะคะ ออเดอร์อยู่คือยอดมันขยาย 3,000 นะคะ สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีขาวนะคะ โอเค good night, good night. โอเค อันบัก detail good night. เออ โอเค understand me. โอเค I change star for you. โอเค <laughs> ค่ะค่ะ นี่ค่ะทาง YouTube นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็สนุกสนานเนาะก็มาแบบทั้งคุณขอบคุณมากค่ะคุณ AI เนาะแล้วก็ทาง YouTube ที่แบบว่าให้เรามีแบบการสร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่สาวถ้าพี่สาวนี้อันนี้มันจะ อันนี้จะได้เต็มที่นะ ไม่ได้ลามกนะคะ อันนี้เอามาให้ดูนะคะ สีขาว แต่ถ้าสีม่วงก็จะประมาณนี้ ว้าว สีม่วง สวยมาก มีอีกค่ะ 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 มีอีก เอาเต็มจอไปเลย <laughs> พี่เปิดไว้นะเหรอคะ แทนแทนแทน จ๊ะเอ๋ สวยไหมคะ อันนี้เอามาให้ดูนะคะ ก็มีความสุขค่ะ happy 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 อิม นี่ค่ะ เห็นไหมคะทาง YouTube ค่ะสี่ท่าน โทมาโถนะคะ อันนี้คือมัน ก็มีความสุขก็คือกลางวันนี้ก็จะ relax ก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนนะคะ แล้วก็ไปสวนแล้วก็เพราะว่าเราปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็รอแค่ผลผลิตแล้วก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดแค่นั้นนะคะ ฝนก็ตกมา ก็โอเคอยู่นะ จังไหนค่ะ YouTube ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอุดม นะคะ อันพี่เปิดไว้เป็นกำลังใจให้นะ อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เชี่ยเซี่ยหนีนะคะ thank you เหมือนโบเลยเนาะโบก็เปิดไว้พี่เลย พี่ไปตอนไหนพี่โบก็ยังไม่รู้เลย มันก็เลื่อนไปอีกอันหนึ่งนะของโบอ่ะโบเลื่อนไปอีกเลื่อน3-4คลิปน่ะ เมื่อกลางเวนน่ะโบก็เปิดไว้ให้คิดให้พี่นั่นแหละ มันก็เลื่อนไป โบก็ไม่ได้สนใจโบก็รันไปเลย เนี่ย มาดูมันดีกว่า ยังมีอีกนั่น มันมีความสุขเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่ อันนี้พูดแล้วแถมอีก สวยไหมคะ เพราะว่าโบชอบสีม่วง สีม่วงนี่ก็สวีทก็จะหวานนิดนึง กันเห็น เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ดีกว่า เนี่ย จะเห็นดี แต่ YouTube นี่ก็จะชัดชัดอยู่นะ ก็1 ชั่วโมงแหละพี่สาวเดี๋ยวโบก็จะลงห้าน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะ เปิดบ้านไว้ค่ะ เพราะไม่มีเวลามาลงคลิปอะนะโบก็เลยไลฟ์สดเอาดีกว่า เออ ดีกว่ามันก็โอเคนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปวัดนะ ไปทำบุญ เดี๋ยวจะพามาฝาก สวัสดีค่ะ YouTube Detail thank you นะ Detail บ่ให้กินน้ำหรอก เอามาโชว์มีซื่อๆพี่นัทสมพงษ์นัทสมพงษ์บ่ได้เป่าแคนบ่ล่ำแล้ว บ่ล่ำบ่ล่ำข่อยล่ำบ่เป็น เขากล้องว่าเขากล้องว่านัด นัดเขากล้องยายโบบ่ นี่ไงณัฐพงษ์โอ้ละนอ นี่ไง ฉันลำเป็นแต่ มันค่ะ มันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอลำมาเป็นคือแม่ข่อยเด้อทาง YouTube เด้อ แต่ว่าข่อยขาย เอ้ย sorry ข่อยไอ้ have order tomato นี่ข่อยโอเคอยู่เด้อพี่น้องฟองไป ข่อยปากแม่อันนี้อยู่เด้ปากอันนี้อยู่ค่ะ การค้าขายนี่ก็คือเซลล์นะคะ เซลล์ เซลล์นี่โอเคอยู่นะคะ ข่อยล่ำบ่เป็นดอกเด้อ โอ้ย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องต่ำ ข่อยก็มีความสุขเนาะข่อยก็เอาหยังมาโซ่เอาเนาะมื้ออื่นน่ะข่อยสิเอาหยังบ่มาเล่น มื้ออื่นข่อยสิเอายอดมันดีกว่ามื้ออื่นมื้ออื่นข่อยสิเอายอดมันมาเด้อ พรุ่งนี้จะเอายอดมันมาให้ดู อันนี้ไม่ได้ซูมกล้องนะคะ อันนี้ไม่ได้ซูมนะ อันนี้คือเต็มที่ เพราะเอาความแบบ the big มาโชว์นะคะ นี่นะคะ อันนี้ประมาณ90 วัน ต้นตะกร้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เอามาโชว์ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง สวัสดีค่ะ YouTube นะคะ อันนี้มันนะคะ มันมันมัน มันแล้วก็มันค่ะ มันแก้วนะคะ มียอดด้วยนะคะ มียอด มีสามสายพันธุ์นะคะ มีการแนะนำด้วยนะคะ มีใบ มีแจกการทดลองปลูกให้ด้วยนะคะ โอเค ก็มีความสุขเนาะ แต่พงไปไสแล้ววะ ต้นตะกร้อ ยุสวัสดีค่ะทาง YouTube นะคะ วันนี้ยังไม่ได้อัปโหลดไออัพของคุณแม่เลย เพราะว่าแม่วันนี้แม่ไปรำอยู่ ก็จะพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ไม่ว่างนะคะ เพราะว่าวันนี้ไปขุดมันนะคะ มันญี่ปุ่น นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ก็คือมาแทนแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เลยมาเป็นแอดมินเพิ่นนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้สีม่วงนะคะ นี่ เดี๋ยวเพราะคุณแม่ไปรำอยู่ เดี๋ยวกำลัง แม่ก็จะเอาโทรศัพท์ก็จะ อัพเลเวลอัปเดตให้นะคะ ทาง YouTube อันนี้ทาง Facebook ก็โบก็เอามาโชว์มีนะคะ วันนี้สีม่วงนะคะพี่ เออ คุยได้นะทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็ไลฟ์สดทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะคะ YouTube ก็ประมาณ3ช่องนะคะ แล้วก็ Facebook อีก2ช่อง อันนี้ก็ Telephone Desk Telephone Desk มาแทนแม่นะคะ YouTube ค่ะ คุณแม่ไปเดินสายนะคะ ไป Dancing Around ก็คือแบบไป วันนี้ก็ไปรำอยู่นู่นค่ะ อยู่แถวไกลอยู่แถวตะการบ่หรือไปอีก ก็พรุ่งนี้ก็จะไปวัดนนคูนนะคะ แม่ก็จะเดินสายไปอีก ก็ยังไม่ได้อัปเกรดวิดีโอของคุณแม่ให้นะคะ เพราะโบเป็นแอดมินของแม่นะคะ มาโชว์เลย นี่ตั้งให้ดูเลย ก็จะสวยหน่อยนะคะ มัน ก็มีความสุขนะคะ อยู่ในสวนเนาะ เออ ไผสิบ่มีความสุขเนาะ ข้อยก็มีความสุขคือกัน อันนี้ ว่ามักหลายตัวนี้ บักบิ๊กเลย <laughs> มีสุว่าเอาไปหยัง <laughs> แม่ข้อย มื้ออื่นก็สิไปนำแม่อีกไปอันนี้อยู่ ไปวัดศรีสะเกษ โนนคูนโนนคูน แบตก็เบิดของพ่อใหญ่ศรี ทาง YouTube <laughs> Detail Detail do no go away sleep Bobo no I don't like Facebook 1 hour coach YouTube สวัสดีค่ะกัญญาภาพธนุผานะคะ ลูกสาวของคุณแม่ทองแปนนะคะพอดีคุณแม่ไม่อยู่ก็เลยมาไลฟ์สดนะคะ ก็เอาสิ่งที่ดีๆมาบอกนะคะ วันนี้ มียอดมันด้วยนะคะ Telephone แดดนะคะ ก็ยังไม่ได้ไปอันนี้เลย up level Wait wait มันเชื่อม Wi-Fi อยู่ มันก็จะช้าหน่อย ฉันไลฟ์สด1 ชั่วโมงนะคะยายพ่อใหญ่ดีเทล พ่อใหญ่ดีเทล นี่ไปแล้วดีเทล อืมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วที่มันไม่ให้เราเนาะ อืม พันขวา PAA พันขวา Just moment please.
แม็กซ์ แม็กซิแม็กซ์แม็กซิโอเมเม เมเมเมสวัสดีค่ะ เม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  ลูฮาลิฮาลูฮาละ วันที่ 11 กรกรกกรกรก1985 โอเค เล็บก็จะดำในเด้อพี่น้อง ไป ขุดมา <laughs> มันทุกอย่างนะครับ โอเค ทักทายได้นะคะ คอมเมนต์ได้ค่ะ ภาษาไทยก็ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ อย่างแต่บ่มีเน็ตนั่นล่ะพี่น้อง เน็ตก็จะหมดแล้ว แปด 7896 ขอตังค์แหน่นะโอ้ยลูกสาว มื้ออื่นพู้นแหล้วอีลูกเอ้ย <laughs> Wait, wait. ยายวันวิสา Enough. You change no. Stop send a message for me. Stop you send message for my mother. Mom Mom Bobo like okay. ลูกสาวมันส่งข้อความมา เพิ่นขอตังค์หน่อยนะ YouTube ค่ะสนใจไหมบ่คะนี่สนใจนะคะมันนะคะปลูกเองนะคะ เออมาแล้วมาแล้ว ทำงานไปด้วยนะคะ ทำงานไปด้วย ก็ไลฟ์นี้ก็ทำงานได้นะคะก็นี่มา ยอมรับ รออีกหลายเครื่อง เดี๋ยว ลูกสาว I the telephone come back. ติดตั้ง ทำงานไปด้วยค่ะ ว่างไม่ได้ เพราะว่ารออีกอยู่6 7 8เครื่อง โอเค Tomorrow I the up video in the YouTube tomorrow for my mother. Then my mother dancing go away. Okay. แม่ไปรำเดินสายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โบจะเอาวิดีโอลง